สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราเตรียมมาฝากกันในวันนี้นะคะเซอร์ไอแซค นิวตันค่ะ ชื่อนี้แน่นอนว่าหลายคนต้องรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ เขาคือแบบว่าเสาหลักของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เลยก็ว่าได้
ครับผมกฎต่างๆที่เขาคิดค้นนี่คือโอ้โหอยู่รอบตัวเราหมดเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างรถยนต์ หรือเอ่อการเคลื่อนที่ของสิ่งต่างๆ เนาะ
ครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่
ใช่แล้วค่ะ เบื้องหลังภาพนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่นี่แหละค่ะ ยังมีเรื่องราวอีกเยอะเลยที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้
ครับ ข้อมูลหลักๆของเราวันนี้มาจากวิดีโอ The Secret Side of Sir Isaac Newton ของช่อง Newsthink นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะนำเสนอภาพของนิวตันที่มันเอ่อครบถ้วนขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ดัง ๆ อย่างเดียว
อืม ค่ะ จะมีทั้งเรื่องบุคลิกส่วนตัวเขา ความเชื่อบางอย่างที่อาจจะแปลกไปจากคนอื่น หรือแม้แต่ความสนใจในศาสตร์ที่แบบลึกลับหน่อย
ใช่ครับ พวกการเล่นแร่แปรธาตุอะไรพวกนั้น แล้วก็มีความขัดแย้งต่างๆ ในชีวิตเขาด้วย
ๆ เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยชีวิตที่น่าทึ่ง แล้วก็เอ่อซับซ้อนมากๆของเขากันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นชีวิตนิวตันนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาเกิดก่อนกำหนดด้วยในวันคริสต์มาสปี หนึ่งหกสี่สอง
ครับ แถมคุณพ่อซึ่งเป็นชาวนา ก็เสียไปก่อนเขาเกิดตั้ง สาม เดือนเนี่ย
แล้วตอนเกิดนะคะ ว่ากันว่าตัวเล็กมากขนาดแบบใส่ในแก้วควอตซ์ได้พอดีอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับ เกือบจะไม่รอดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
โห
และชีวิตวัยเด็กนี่ดูเหมือนจะมีผลกับเขาเยอะเหมือนกันนะครับ คือตอนอายุแค่ สาม ขวบเนี่ย คุณแม่เขาแต่งงานใหม่
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่งกับบาทหลวงที่ค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน ทิ้งนิวตันไว้กับตายาย
โห แค่สามขวบเองเหรอคะ น่าจะกระทบกระเทือนจิตใจน่าดู
มากเลยครับ มันมีหลักฐานชัดเจนเลยนะ คือหลายปีต่อมาเนี่ย เขาเคยเขียนรายการบาปที่เคยทำตอนเด็กๆ มีข้อหนึ่งที่แบบอ่านแล้วตกใจเลย เขาเขียนว่า ขู่พ่อเลี้ยงกับแม่ว่าจะเผาบ้านทิ้งให้หมด
ฮะ จริงเหรอคะ แรงมาก
ครับ สะท้อนเลยว่าเขาคงโกรธ แล้วก็รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งมากๆ ฝังใจมาตลอด
อืม แต่ถึงจะมีปมนะคะ เขาก็ดูเป็นเด็กฉลาดช่างสังเกตมาก
ใช่ครับ สนใจพวกกลไกอะไรมากกว่าจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆนะ
ๆ ตอนเก้าขวบนี่สร้างนาฬิกาแดดเองได้แล้วนะคะ สุดยอดมาก
ครับ แล้วลายเซ็นที่เขาสลักไว้ที่โรงเรียน King's School เนี่ยก็ยังอยู่เลยนะ
จริงด้วยค่ะ แต่เหมือนชีวิตการเรียนก็เกือบสะดุดใช่ไหมคะ ตอนคุณแม่จะให้ออกมาทำนา
ครับ พอพ่อเลี้ยงเสียแม่ก็อยากให้กลับมาช่วยงานที่บ้าน แต่โชคดีมากที่ครูใหญ่เห็นแวว
ค่ะ
เลยไปช่วยพูดกับแม่ จนเขาก็ได้กลับไปเรียนต่อ แล้วก็เข้าเคมบริดจ์ได้ในปี หนึ่งหกหกหนึ่ง
แต่ก็ลำบากอยู่ดีต้องทำงานใช้หนี้ค่าเล่าเรียนไปด้วย
ใช่ครับ ทำงานเป็นเหมือนคนรับใช้ในมหาลัยนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นคือ ทัศนคติต่อการเรียนรู้
ยังไงเหรอคะ
คือแม้ว่าจะเรียนพวกปรัชญากรีกโบราณ อย่างเพลโต อริสโตเติลอะไรพวกเนี้ย แต่เขาไม่ได้เชื่อตามทั้งหมดนะ เขามีเขียนไว้ในสมุดบันทึกเป็นภาษาละตินเลย แบบว่า
อ๋อ ที่บอกว่าเพลโตคือเพื่อน อริสโตเติลก็เพื่อน แต่ความจริงคือเพื่อนที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประโยคนั้นเลย เขาเชื่อในการหาความจริงจากการทดลอง การสังเกตจริง ๆ ซึ่งเนี่ยแหละที่เป็นพื้นฐานสำคัญนำไปสู่การค้นพบครั้งใหญ่ ๆ ของเขา
โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญหลังจากเรียนจบที่เกิดโรคระบาดใหญ่พอดี
ครับผม ช่วงปี หนึ่งหกหกห้า กาฬโรคระบาดหนักมากในยุโรป โดยเฉพาะลอนดอนนี่คือแบบเสียชีวิตเป็นแสนเลย
มหาวิทยาลัยก็เลยต้องปิด
ใช่ครับ นิวตันก็เลยต้องกลับบ้านเกิดที่วูสทอปแมนอร์
แล้วก็อยู่ที่นั่นไปเกือบ สอง ปีเต็ม
ครับ ซึ่งช่วงเวลาที่เหมือนกักตัวอยู่บ้านเนี่ยแหละ เหลือเชื่อมาก กลายเป็นช่วงที่เขาแบบผลิตผลงานสุดยอดออกมา ที่เรียกกันว่าปีมหัศจรรย์หรือ Annus Mirabilis
ๆ โอ้ มีอะไรบ้างคะในช่วงนั้น
โอ้โห หลักๆ เลยคือ สาม เรื่องใหญ่ ๆ ที่เปลี่ยนโลกวิทยาศาสตร์ไปเลยนะครับ เรื่องแรกคือทัศนศาสตร์หรือ optics
เรื่องเกี่ยวกับแสง
ใช่ครับ เขาใช้พริซึมทดลองกับแสงแดดจนเจอว่าแสงสีขาวที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ มันคือสีรุ้งทุกสีรวมกัน
อ๋อ อันนี้ที่หักล้างแนวคิดเก่าของอริสโตเติลเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สมัยก่อนเชื่อว่า สีเกิดจากแสงผสมกับความมืด นิวตันนี่ล้มกระดานความเชื่อนั้นเลย แล้วเขาก็สร้างกล้องโทรทัศน์แบบใหม่ด้วยนะ คือแบบสะท้อนแสง
อ๋อ ใช้กระจกแทนเลน
ใช่ครับทำให้ภาพชัดกว่า แก้ปัญหาเรื่องสีเพี้ยนได้ดีกว่าเดิมเยอะเลย
เห็นว่ามีเรื่องหวาดเสียวด้วยเหรอคะ ที่เขาเอ่อทดลองกับตาตัวเอง
อ๋อครับ มีเรื่องเล่าว่าเขาเคยลองเอาเข็มเย็บผ้า ค่อยๆ ดันลูกตาตัวเองดู เพื่อจะสังเกตว่าการรับรู้สีมันเปลี่ยนไปไหมอะไรทำนองนั้น
โหกล้ามาก ฟังแล้วเสียวแทนเลยค่ะ แล้วเรื่องที่สองล่ะคะ แรงโน้มถ่วง ตำนานแอปเปิลนี่จริงไหม
ฮ่าฮ่าเรื่องแอปเปิลหล่นใส่หัวเป๊ะๆเนี่ยไม่น่าจะมีหลักฐานจริงจังนะครับ อาจจะแต่งเติมกันทีหลัง
อ้าวเหรอคะ
แต่ไอเดียหลักๆ คือใช่ครับ การที่เขาเห็นแอปเปิลหล่นจากต้นเนี่ยมันจุดประกายความคิดสำคัญขึ้นมา เขาสงสัยว่า เอ๊ะ แรงที่ดึงแอปเปิลลงมาเนี่ย มันใช่แรงเดียวกับที่ดึงดวงจันทร์ไว้รอบโลกหรือเปล่า
อ๋อ ที่ทำให้ดวงจันทร์ไม่ลอยหายไป
ใช่ครับ และเขาก็สรุปว่ามันคือแรงเดียวกัน คือแรงโน้มถ่วงที่ gravity นี่แหละ แล้วเขาก็เชื่อว่าแรงนี้อธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ได้ทั้งระบบสุริยะเลย
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าคอนเซปต์เรื่องแรงโน้มถ่วงสากลนี่ก็มาจากช่วงนี้เหมือนกัน
ก่อตัวขึ้นมาช่วงนี้แหละครับ แต่ว่า
แต่การจะอธิบายเรื่องพวกนี้ มันต้องใช้คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละคือปัญหา คณิตศาสตร์ที่มีอยู่ในยุคนั้นมันยังไม่พอ
ค่ะ
ก็เลยนำมาสู่การค้นพบยิ่งใหญ่เรื่องที่ สาม ในช่วงปีมหัศจรรย์ นั่นก็คือ Calculus
เขาคิดขึ้นมาเองเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ พัฒนาเครื่องมือทางคณิตศาสตร์แบบใหม่เอี่ยมขึ้นมา เพื่อจะใช้อธิบายการเคลื่อนที่ การเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนพวกนี้โดยเฉพาะเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทั้งเรื่องแสง เรื่องแรงโน้มถ่วง แล้วก็แคลคูลัส เกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่ สอง ปีที่กลับไปอยู่บ้านเพราะโรคระบาด
ใช่ครับ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ สมชื่อจริง ๆ พอกาฬโรคเริ่มซาเขาก็กลับไปเคมบริดจ์ปี หนึ่งหกหกเจ็ด
แล้วก็ได้เป็นศาสตราจารย์เลยหลังจากนั้นไม่นาน
ครับ กลับไปแป๊บเดียว อายุแค่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เองมั้งครับ ก็ได้เป็นศาสตราจารย์ลูคาเซียนด้านคณิตศาสตร์แล้ว ตำแหน่งนี้คือแบบสุดยอดของวงการแล้วนะ คนที่เป็นต่อมาก็อย่างสตีเฟนฮอว์กิง
โอ้เก่งมากเลยค่ะ แต่แอบได้ยินมาว่าเขาไม่ค่อยสนใจสอนเท่าไหร่จริงไหมคะ
ก็มีส่วนจริงครับ <laughs> มีเรื่องเล่าว่าบางทีเข้าห้องไป ไม่มีนักเรียนมาเลย เขาก็บรรยายให้ห้องว่างๆฟังไปงั้นแหละ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ดูเหมือนว่า passion จริง ๆ ของเขาคือการวิจัย การคิดหาคำตอบมากกว่านะ เขาใช้เวลาอีกหลายปีเลย ขัดเกลาความคิดเรื่องแรงโน้มถ่วง การเคลื่อนที่พวกนี้
จนมาถึงปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ตีพิมพ์หนังสือเล่มสำคัญ
ใช่ครับ Principia Mathematica หรือ Principia ที่เรารู้จักกัน เล่มนี้คือแบบพลิกโฉมหน้าวิทยาศาสตร์เลย วางรากฐานกลศาสตร์คลาสสิก กฎแรงโน้มถ่วงสากล แล้วก็กฎการเคลื่อนที่ สาม ข้ออันโด่งดัง
กฎ สาม ข้อนี่สำคัญมากเลยค่ะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ให้ฟังอีกทีได้ไหมคะ เผื่อบางคนลืมไปแล้ว
ได้ครับครับ ลองนึกภาพตอนปล่อยจรวดดูนะ กฎข้อ หนึ่ง คือ ความเฉื่อย ก็คือ วัตถุจะอยู่นิ่ง ๆ หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเดิม ถ้าไม่มีแรงไปกระทำกับมัน จรวดที่ตั้งอยู่เฉย ๆ ก็จะอยู่อย่างนั้นจนกว่าเครื่องยนต์จะติด
อ๋อค่ะ
กฎข้อ สอง คือ F เท่ากับ มา แรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง พูดง่ายๆ คือยิ่งของหนัก ก็ยิ่งต้องใช้แรงเยอะขึ้น เพื่อให้มันขยับหรือเปลี่ยนความเร็ว จรวดใหญ่ ๆ ก็ต้องใช้เครื่องยนต์แรงๆ
เข้าใจค่ะ แล้วข้อ สามล่ะคะ
ข้อ สาม คือ แรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา action เท่ากับ reaction ทุกแรงกระทำจะมีแรงโต้ตอบที่มีขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางตรงข้ามเสมอ อย่างจรวดพ่นแก๊สร้อนๆลงพื้น action มันก็เกิดแรงดันมหาศาล ดันจรวดให้พุ่งขึ้นฟ้า reaction นั่นแหละครับ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ เข้าใจง่ายมาก ๆ แต่ถึงจะประสบความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ขนาดนี้นะคะ ชีวิตนิวตันก็ไม่ได้มีแต่ด้านสวยงามอย่างเดียว มีเรื่องขัดแย้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องใหญ่เลยคือ กรณีพิพาทเรื่องแคลคูลัสกับกอตฟรีด ไลบนิซนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมัน
อ๋อ ที่เถียงกันว่าใครคิดได้ก่อน
ครับผม นิวตันอ้างว่าเขาคิดได้ก่อนเป็น สิบ สิบ ปี ตั้งแต่ช่วงปีมหัศจรรย์นู่นแหละ แต่เขาไม่ยอมตีพิมพ์
อืม ทำไมล่ะคะ
ว่ากันว่า เขาเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์งานตัวเองอย่างแรง พอไลบ์นิซตีพิมพ์เรื่องแคลคูลัสออกมา นิวตันก็โกรธมาก กล่าวหาว่าไลบ์นิซหลอกคิดเขาไปเลย
โห แล้วยังไงต่อคะ
ตอนนั้นนิวตันเป็นประธานราชสมาคมแห่งลอนดอน Royal Society พอดี ซึ่งเป็นองค์กรวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุด เขาก็ใช้อำนาจตรงนั้นแหละ ตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้
ผลก็คือเข้าข้างนิวตัน
แน่นอนครับ <laughs> แต่จริงๆ ปัจจุบันนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าทั้งคู่คิดได้เองนะ ไม่ได้ลอกกัน
เรื่องนี้ก็แอบสะท้อนบุคลิกอีกด้านของเขาเหมือนกันนะคะ ดูเป็นคนที่ไม่ยอมใครเหมือนกัน
ใช่ครับ อาจจะมีความไม่มั่นคงบางอย่าง หรือความอ่อนไหวต่อคำวิจารณ์มากๆ อย่างที่เห็นเขาลางมาตั้งแต่เด็ก
นอกจากเรื่องขัดแย้งนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้ภาพของนิวตันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือความสนใจในเรื่องที่แบบ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์จ๋าๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นด้านที่คนส่วนใหญ่แทบไม่รู้เลย และถูกปิดบังไว้นานมาก
คือเรื่องอะไรคะ
คือเรื่องศาสนาศาสตร์ครับ หลายคนอาจจะช็อกถ้ารู้ว่านิวตันเขียนเรื่องเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย เยอะกว่าที่เขาเขียนเรื่องวิทยาศาสตร์ซะอีก
ฮะ จริงเหรอคะ ไม่เคยรู้เลย
ครับ ต้นฉบับพวกนี้ถูกเก็บเงียบมาตลอด เพิ่งจะเอาออกมาประมูลศึกษากันจริงจังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นี้เอง นิวตันเชื่อว่าไบเบิลไม่ใช่แค่หนังสือศาสนาธรรมดา แต่เป็นเหมือนโค้ดลับที่ไขความลับจักรวาลและอนาคตได้
ขนาดนั้นเลย
ครับ เขาศึกษาหนักมาก พยายามคำนวณทำนายวันสิ้นโลกจากในไบเบิลด้วยนะ เขาคาดว่าน่าจะเกิดประมาณปี สองพันหกสิบ หรือหลังจากนั้น
โห เหลือเชื่อเลยค่ะทำนายวันสิ้นโลก แล้วมุมมองศาสนาของเขาก็แตกต่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาไม่เชื่อเรื่องตรีเอกานุภาพ Trinity ซึ่งเป็นหลักสำคัญของคริสตศาสนาส่วนใหญ่ในยุคนั้นเลย ความเชื่อแบบนี้ถือว่านอกรีตมากๆในสมัยนั้น
แล้วเขาไม่ดวลอะไรเหรอคะ
เขาก็เก็บเงียบไว้นะครับ ไม่ได้ป่าวประกาศ แต่ก็เคยแสดงจุดยืนทางศาสนาเหมือนกัน ตอนที่คัดค้านกษัตริย์เจมส์ที่สองที่พยายามจะเปลี่ยนเคมบริดจ์ให้เป็นแคทอลิก
อ๋อ ตอนนั้นก็เลยได้เป็นสสด้วย
ใช่ครับ เป็นอยู่สองสมัยสั้นๆ แต่มีเรื่องตลกคือ เขาแทบไม่พูดอะไรในสภาเลย ว่ากันว่าพูดแค่ครั้งเดียว คือขอให้คนช่วยปิดหน้าต่างหน่อย ลมมันโกรก
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าช่างสมเป็นนิวตันจริงๆค่ะ พูดน้อยทำเยอะ แล้วนอกเหนือจากศาสนาศาสตร์มีอีกเรื่องที่คนยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เลย
ครับผม คือเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุ alchemy
เล่นแร่แปรธาตุแบบในหนังเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แบบนั้นเลย นิวตันใช้เวลาถึงประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะ ศึกษาแล้วก็ทดลองเรื่องนี้อย่างลับๆ
โอ้โห นานมาก แล้วก็ทำไปเพื่ออะไรคะ
เป้าหมายหลักๆ ก็เหมือนในตำนานเลยครับ คือหาวิธีเปลี่ยนโลหะถูกๆ อย่างตะกั่วให้เป็นทองคำให้ได้ ที่เรียกว่าศิลาอาถรรพ์ Philosopher's Stone
เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
ใช่ครับ แล้วก็เชื่อกันว่าศิลาอาถรรพ์เนี่ยอาจจะทำให้เป็นอมตะได้ด้วยนะ มีเจอต้นฉบับที่นิวตันคัดลอกสูตร ที่เชื่อว่าเป็นการสร้างศิลาอาถรรพ์ด้วย
สุดยอด แต่ว่าการไปยุ่งกับศาสตร์อะไรแบบนี้ มันมีผลเสียกับตัวเขาไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ คือการทดลองเล่นแร่แปรธาตุนี่ มันต้องใช้สารอันตรายเยอะ โดยเฉพาะสารประหลอด
ค่ะ
ซึ่งพอมาตรวจเส้นผมของนิวตันหลังเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย พบว่ามีสารประหลอดสูงผิดปกติเลย
อ้าว งั้นก็อาจจะได้รับพิษ
ครับ นักวิชาการบางคนก็เลยสันนิษฐานว่า พิษจากสารประหลอดเรื้อรังนี่แหละ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงในปี หนึ่งหกเก้าสาม
อ๋อ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรอคะ
เขามีอาการเหมือนคนเสียสติไปเลยครับ แบบหวาดระแวง คิดว่าเพื่อนสนิทวางแผนปองร้าย เขียนจดหมายไปต่อว่าเขา นอนไม่หลับ ซึมเศร้าหนักมาก
โห ฟังดูหนักหนามากเลยนะคะสำหรับอัจฉริยะอย่างเขา วิกฤตตอนนั้นนานไหมคะกว่าจะหาย
ประมาณปีครึ่งได้ครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่าช่วงเวลาของการทุ่มเทวิจัยหนักๆที่เคมบริดจ์มันก็ใกล้จะจบลงแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ปี หนึ่งหกเก้าหก เขาก็เลยย้ายไปลอนดอน ไปรับตำแหน่งสำคัญที่โรงกษาปณ์หลวง Royal Mint
เอ๊ะ จากนักวิทยาศาสตร์ไปทำงานโรงกษาปณ์ดูแลเรื่องเงินเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นอังกฤษกำลังมีปัญหาใหญ่เรื่องการเงินเลย มีการปลอมเหรียญเยอะมาก แล้วก็มีการลักลอบตัดขอบเหรียญเอาโลหะไปขาย
อ๋อ ค่ะ
นิวตันได้เป็นผู้ดูแล Warden และต่อมาก็ได้เป็นผู้อำนวยการ Master เลยนะ เขาก็เอาความรู้ความเป๊ะทางวิทยาศาสตร์นี่แหละ มาปรับปรุงการผลิตเหรียญให้มันปลอมยากขึ้น
ใช้หลักการวิทยาศาสตร์มาช่วยเรื่องเศรษฐกิจเลย
ใช่ครับ และเขาก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะ เขาลงไปสืบสวนเองเลย ตามจับพวกปลอมเหรียญเหมือนนักสืบเลย
จริงเหรอคะ
ครับ ว่ากันว่าส่งคนผิดขึ้นตะแลงแกงไปไม่น้อยเลยด้วย
โห กลายเป็นนักปราบปรามไปซะแล้ว แต่ถึงจะเปลี่ยนสายงานไปแล้ว ความขัดแย้งเก่าๆกับคนในวงการวิทยาศาสตร์ก็ยังตามมาอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีครับ โดยเฉพาะกับโรเบิร์ต ฮุก นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญอีกคน
คนนี้ก็เก่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
เก่งมากครับ อ่า ก็ไม่ค่อยลงรอยกับนิวตันเท่าไหร่ ฮุกอ้างว่าจริงๆ เขาเป็นคนให้ไอเดียเรื่องแรงโน้มถ่วงบางอย่างกับนิวตันก่อน แต่ไม่ค่อยได้รับเครดิต
อ๋อ ก็เลยบาดหมางกัน
ใช่ครับ แล้วมันมีเรื่องที่แบบค่อนข้างรุนแรง คือมีข้อกล่าวหาว่าหลังจากฮุกเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นิวตันซึ่งตอนนั้นเป็นประธานราชสมาคมอยู่ ใช้อำนาจทำลาย หรือทำให้รูปเหมือนรูปเดียวของฮุกที่มีอยู่ หายสาบสูญไปเลย
หา จริงเหรอคะ
ครับ จนทุกวันนี้เราไม่มีรูปวาดหรือภาพเหมือนของโรเบิร์ตฮุกที่น่าเชื่อถือจริง ๆ เลยสักรูป
โห ฟังดูนิวตันนี่เป็นคนที่ทั้งเก่งแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาชื่อเสียงตัวเองจริง
ครับผม แต่สุดท้ายเขาก็ได้รับการยอมรับสูงสุดอยู่ดี ปี หนึ่งพันเจ็ เจ็ดร้อยห้า ควีนแอนก็แต่งตั้งให้เป็นอัศวิน กลายเป็นเซอร์ไอแซค นิวตัน
สรุปแล้วบุคลิกเขานี่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ เป็นคนรักสันโดษ เก็บตัว แต่ลึกๆ ก็ต้องการการยอมรับมาก ทุ่มเทให้แต่งาน ไม่เคยแต่งงาน ไม่มีงานอดิเรกอื่นเลย
ครับ เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ศรัทธาในศาสตร์ลี้ลับด้วย
แล้วบั้นปลายชีวิตล่ะคะ
เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติเป็นที่นับถือนะครับ ก่อนจะเสียชีวิตไปอย่างสงบตอนอายุ แปดสิบสี่ ปี เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด
ร่างของเขาก็ถูกฝังอย่างสมเกียรติที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีย์
ใช่ครับ เคียงข้างกษัตริย์คนสำคัญสำคัญของอังกฤษเลย ที่หลุมศพก็มีคำจารึกภาษาละตินยกย่องความยิ่งใหญ่ของเขา แล้วก็มีบทกวีไว้อาลัยของอเล็กซานเดอร์โพปที่ดังมากๆนะครับ ที่ว่า
อ๋อ ที่บอกว่าธรรมชาติและกฎธรรมชาติซ่อนอยู่ในความมืด พระเจ้าตรัสให้นิวตันบังเกิด และทุกสิ่งก็สว่างไสว
ใช่ครับ ประโยคนั้นเลย สรุปความสำเร็จของเขาได้แบบงดงามมาก
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันหมายความว่ายังไงคะ การเจาะลึกเรื่องราวของเซอร์ไอแซค นิวตันวันนี้ มันทำให้เราเห็นภาพที่มันไกลกว่าที่เราเคยเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์เยอะเลยนะคะ
ครับ
เขาไม่ใช่แค่ยักษ์ใหญ่แห่งเหตุผลตรรกะอะไรแบบนั้น แต่เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความซับซ้อน มีความเชื่อส่วนตัวที่อาจจะดูขัดแย้ง มีความหลงไหลในสิ่งลี้ลับ มีด้านมืดเหมือนกัน
ใช่ครับ มันเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมาก ๆ เลยนะว่า แม้แต่คนที่ดูเหมือนเรารู้จักดี หรือคนที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ในประวัติศาสตร์เนี่ย จริง ๆ แล้วพวกเขาก็มีมิติที่มันลึกซึ้ง ซับซ้อน และบางทีก็ขัดแย้งกันเองในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ ประวัติศาสตร์หรือแม้แต่ผู้คนรอบตัวเราเองก็อาจจะซับซ้อนกว่าภาพจำที่เรามีเสมอเนาะ
ครับผม ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ การที่นิวตันพยายามจะหาความเข้าใจหนึ่งเดียวของจักรวาลเนี่ย เขาไม่ได้มองผ่านแค่วิทยาศาสตร์เพียวๆนะ แต่เขามองผ่านทั้งเอ่อเทววิทยาในไบเบิล ผ่านการเล่นแร่แปรธาตุด้วย
ค่ะ
ไอ้ความพยายามตรงนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความรู้ หรือความปรารถนาของมนุษย์เราบ้างไหม ลองคิดเล่น ๆ ดูว่า ถ้าความสนใจด้านศาสนา ด้านศาสตร์ลี้ลับของเขาเนี่ย มันไม่ได้ถูกเก็บเป็นความลับนานขนาดนั้น หรือถ้ามันถูกเอามาพิจารณาไปพร้อม ๆ กับงานวิทยาศาสตร์ของเขาอย่างเปิดเผยมากกว่านี้ ความเข้าใจเรื่องจักรวาลของเราทุกวันนี้ มันจะต่างออกไปไหมอย่างไร
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ชีวิตของนิวตันอาจจะกำลังตั้งคำถามกับเส้นแบ่งที่เราขีดไว้ก็ได้นะ ระหว่างวิทยาศาสตร์ศรัทธา แล้วก็ความพยายามที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ ที่อยากจะเข้าใจทุกสิ่งอย่างถ่องแท้จริงไหมครับ